เจมส์ไม่ได้เจมส์เอาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยปอเลนเอ้ยจะไปเอ้ยจะไปเอ้ย
ได้ป้อมนะได้ป้อมนะได้ป้อมนะ ผมดูดูหมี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 
อะไรจะมาจะมา
เอ้ยจะไปจะไปเอ้ยเอาดิ
ภาษาอะไรวะ
เอ้ยตีได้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 
ดูดูให้หน่อยมีชุบป่ะพี่
ทำเหมือนคอไงจะได้มีบทลัคกี้คอยซีซั่นสามเติมเสร็จแจกสามเด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาทเด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมงเด้งที่สองเติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมายเด้งที่สามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีกสอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
ที่นี่มันเราแม่งนักใส่ไฟคนอื่นนี่หว่า
ทีมผมอาจจะโกงนิดนึงนะชนะได้งบ skin บัตเลยนะจริงเหรอเฮ้ยชนะชนะได้งบ
ไม่โกง ดูสภาพผมดี
skin บัตเว้ยงบ skin บัตมันเท่าไหร่วะ
อุ้ย พี่เจมไม่มี skill พี่เจม
เอาเลยเอาเลยเคลียร์คลิปไปเลย
เข้าแดงมันอยู่นะพี่
ไปอยู่ไปอยู่
เฮ้ยสวยดิสวยดิดูดิดูดิน้องบุ๊กเวท
เฮ้ยมันมันมันเอียงล่างเอาแดงได้
บุ๊กเวทแดงอยู่เนี่ย
ป่าอะไรพี่
รัดได้ปะรัดได้ปะ
ไม่บุ มาบูดิจิมมี่มาบูกันหน่อยดิ
ได้ได้พี่ได้พี่ได้พี่
เอ๊สวย อะไร
มีแท็กเลยนะเนี่ย
มาบูกันหน่อยมาบูกันหน่อยมาบูกันหน่อย
บูแดนดอกันพี่เล่นเอ้ยแวนก็ได้แวนก็ได้แวนก็ได้
นี่ดูแท็กเว็บกูเลยเนี่ย
โอ้โห
แล้วโดนรัดได้ไงเนี่ย
เออใช่ปะตีธรรมดางงเลย
ไม่พี่มันเข้ามานี่
มันเข้าแดงปะเนี่ย
พี่บนสั่ง พี่วิ่งไปอย่าให้มันตีของนะวะจิมมี่
เอ้ยวิ่งมาอย่าให้มันตีคองเจม ได้ไหมติมมี่
เฮ้ยผม
ฆ่ามันฆ่ามัน
มันจะเอาผมอ่ะ
มีทำอะไรสักอย่างดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไปแล้วทำไปแล้วทำไปหลายอย่างแล้ว
มีทำอะไรสักอย่างดิเฮ้ย
ทำไปแล้วทำไปแล้วทำไปแล้ว
ไม่สี่ไม่สี่พี่ไม่สี่ไม่สี่พี่ไหวดูดีโอ้โห
สวยสวยนี่แหละรีมิกนี่แหละรีมิก
เอาไอ้เหี้ยรับสองหนึ่งล้านดาร์คคาป่า
ดูรีมิกดีวะ เหมือนไม่ใช่คนน่ะ
หืม
เฮ้ย
จริง
ให้พี่เป็นคนเถอะ
<laughs>
ไม่ไม่พี่
พี่ก็อยากเป็นคนอยู่ เจมส์เจมเปิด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 
วาดัมอยู่นี่
มาโคมาโครีมิกดี
เฮ้ยฟินิกจะตายฟินิก
ไว
นี่อะไรเนี่ย
จะตาย
ไวไวไว
พี่มานาหมดพี่สวยสวยฟิกแล้ว
ไวไวไว
เฮ้ยโอ้โหรีเฟก
รีมิกอะไรแหลกเหรอ
แหลกแหลกแหลก
<laughs>
เคเคพี่
กูกดไปแล้ว แต่นิ้วพี่นิ้ว
โอเคโอเค
สวยสวย
ตายสวย
พี่เหนียว
สวยสวย
เฮ้ยตีบ้านได้นะเดี๋ยว
ทำไมฟิกเกอร์พี่ไม่คูลดาวน์นี่
ทำไม
โทรศัพท์แหลก
ปู่ฟิกแล้วพี่สองนาที มั้ง
เฮ้ยเอาเหรอ
ได้ได้ได้ผมว่า
อยากเล่นฟอร์เรนอะอยากเล่นฟอร์เรนอะ
โอ้ยเฮียโดนสตันน่ะผมไม่โดนสตันเอาไว้อะ
อะไรอะไร
ตาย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 
มาเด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 
เอาไปปะล่ะ ตายปะสองคน ผมต้องไปด้วยว่ะ เดี๋ยวค่อยวาร์ปไปกันกลางก็ได้
เอ้ย ไปกลางๆก็ได้เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์ล่างโอ้โหเคลียร์ได้ไหมวะเนี่ย
เจซีดิเจซีดิ
เวอร์เฮ้ยลองตีปะล่ะพี่สามคนอ่ะลองตีปะ ลองตีปะ
เฮ้ยมันเอากูจริงโอ้โหวาดัมฟิกงัด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เจมเจมสามคนฟังดิฟังคอดิตีลองตีไหมสามคนน่ะ
ไปวับหน่อยวับหน่อยวับหน่อย
ไป
ใส่อยู่มั้งสองอ่ะอุ้ยแตกเลยว่ะพี่ไม่สี่ทีว่ะ
ไอตีมีตี
สูตรว่ะ
โอ้โหโดน
เฮ้ยแม่งต่อเลยพี่เอาแม่
โอ้โดน
งัดว่ะ
งต่อเลย
โดนว่ะชุบชุบชุบโอ้โหเฮียละชุบฟรี
โอ้มันเอากูลงหลุมด้วย
<laughs>
โอ้บันไลจัด
โอ้โคตรตัวแก้เลยว่ะไอ้เหี้ย
เหลือง
ไม่เห็นพี่ปะ
ตัวมันแก้ว่ะตัว
เหลือง
ผมแกล้งเลยเหรอ
แก้ตัวแก้เว้ยพี่เจไม่เป็นไร
โอ้ไปไม่ทันว่าเอ้ยตายอยู่สวยผมกลางๆนะ
เฮียได้แพนด้ามาตัวหนึ่งเว้ย
อุ้ยรีโคฟป่ะพี่
ดวงมันดีเว้ย
สวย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 พนด้าตาย
เอาตีอะไรเอารีโคฟมาวะ
พอเลยเขาเอารีโคบมาทั้งนั้นแหละ
เอาเหรอ
เออ
นึกว่าเขาเอาอะไรมากัน
สี่นาทีแล้วว่าเสียร่างว่า
เอาพี่มีเข้าไปทำงานอ่ะ
พี่เอาไว้เดี๋ยวสโลพี่ต่อยสโลให้
ไม่ทันว่ะไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
โอเคโอเคพี่ ไม่ถึงพี่ตีป้อมอยู่อะ
เออยังไงแวนมันก็หนีหลุมบอดัมไม่ได้วะ
อืมใช่
เอากัน
ตัวมันแก้ไง บอกแล้วเวลาเวลาเราตายคือเราบอกว่าตัวแก้นะ
รอดป่ะพี่
รอดรอดรอด
เอ้
ผมยังไม่ได้เคลียร์
แก้ก่อน
ยเอ้ยมั่วมันฟิกแล้วนะเนี่ย
ผมยังไม่ได้เคลียร์นะบนอะ
ไอ้
ไอ้บอลนั่งฟิกไปแล้วเหรอ
ไม่ไหวไป
ไม่ใช่
เฮ้ยดูหน่อยดิดูบูหน่อยดิ
เอ้ยบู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 
ทำอะไรสักอย่างกับบูหน่อยดิ
ไม่ได้ไป
สวยสวย สวย
support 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 ทำอะไรสักอย่างกับบูหน่อย
ผมต้องมาช่วยผมอยู่
เฮ้ยตรงนี้ทำ
ทำอะไร
เว้ย
อยู่
หน่อยทำหน่อยทำหน่อยทำหน่อย
ทีละอย่างเว้ยเรา
อยากได้อยากได้อยากได้
โอ้ยเราวิ่งหมดแล้ว
อยากได้เหมือนกัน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 
โอ้ ยพี่ โอ้
โอ้ยกลับบ้านกลับบ้านล้างจานกลับบ้านล้างจาน ไปนะไปนะไปนะ
ไปมาล่างต่อได้เจมมา
ไอ้เขียวมันอยู่นี่อ่ะ
เพื่อนจะกันไหวไหมเนี่ย
อะไรมันอยู่ตรงนี้พี่
โอ้โหเฮียแค่
ไอ้เขียวปิดหลังนะ
เฮ้ยพี่พี่มี
ไอ้ไอ้บอดัมอ่ะ
เล่นอยู่ไหนวันนี้
โอเค
โอ้ยปิดหมดเลย
ขอเกาะหน่อยดิเฮ้ยขอเกาะหน่อยดิเย้
<laughs> วิ่งวิ่งแล้ว
ไม่วิ่งไม่ให้ดึงสลิงเลยอ่ะ
โอ้ดึงสลิงไม่ไหวเดี๋ยวไม่โดนอีกกูตายไปด้วยอีก
เออ ฟินิก
เฮ้ยพี่
ผมจบแม่งเลย
เอ้ยจะบ้านแล้ว
มาเว้ย
เมื่อวานเล่นทีมทีมสงอแงเมื่อวานพี่ซ้อมกับทีมดีมเล่นงอมเลยเหรอมิกอะ
เอ้ยฟินิกหลังฟินิกหลัง
หืม
ว้าโอลงว่ะ
มันเอาผมวะ
เมื่อวานซ้อมทีม
บ๊ายบาย
เอ้ดอยเมื่อวานซ้อมทีมเราเราซัดพังเลยนะ
ผมพูดเล่นนะ
เอ้ยเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
เขาซัดพี่มิกพังเลยอะเมื่อวานอะ
สวยพี่
เดี๋ยวไม่ได้เจมเอาเฮ้ยเอ้ยไอ้ฟอร์เรนเอ้ยปะจะปะเอ้ยจะปะเอ้ย
ได้ป้อมนะได้ป้อมนะได้ป้อมนะ ผมดูดูหมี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 
อะไรจะไม่จะมา
เอ้ยจะปะจะปะเอ้ยเอาดิ
ภาษาอะไรวะ
เอ้ยตีได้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 
ดูดูให้หน่อยมีชุบป่ะพี่
ทำเหมือนคอไงจะได้มีบท
ไม่มีไม่มีไม่มี
โอเคโอเค
ไม่มีชุบนะไม่มีชุบนะ
บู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 
บูบูบู
พี่มิกพูดตามไหมพี่
จะได้มีบทจะได้
คิดอะไรไม่ออกอ่ะ
จะได้มีบทจะได้มีบท
ปากว่าง
เดี๋ยวไม่มีบท
คิดอะไรไม่ออกอ่ะ
เอาเป็นเอาเป็นมันเหงาใช่ไหมล่ะ
เดี๋ยวไม่มีบทเว้ย อันนี้ผมกำลังสอนนะสมมติใครอยาก test ทีมนะ test ทีมส่วนใหญ่ก็จะดูแค่คอเกมกับว่าเล่นดีไหม
พูดคิดอะไรไม่ออกพูดตาม
เฮ้ยอย่าอย่ามานะ
เอ้ยคนป่าโอ้
โอ้ย
อย่ารอเตะเลยรอเตะให้
เราเตะเราเตะหน่อย
สวยสวยสวย
นี่
ไม่รอเตะแล้ววะ
ตอนแต่อะไรของพี่มีวะอยู่ตรงไหนวะกูหาไม่เจอเนี่ย
ไอ้พวกมึง test ทีม test ทีม
เอ้ยเอ้ย
ไอ้ดอยที่กู test ทีมสภาพนี้เป็นไงวะผ่านปะวะ
เหี้ย
คอเกมตลอดอะ
ประสาทกูจะเสียแล้วกูมองหาไหนวะฉี่อยู่ไหนวะ
โอ้
คอเกมตลอดอะไอ้ผ่านแน่นอนอะ test ผ่านแน่นอนอะ
ปิงว่ะพี่พอที่หน่อยดิ
พอไม่ได้พอไม่ได้พอไม่
บอสว่ะ
โอ้คอสโอ้โหห้องซ้อม
ได้
ผมผื่นเริ่มขึ้นนะพี่
นี่ครับ
อาการออกหรืออะไรสักอย่างเลยนะ
ไม่สบายครับ
ไอ้เขียว ลองพุ่มบัว
ระวังพุ่มบูนะระวังระวังว่าเจมเต็มตัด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 
ไม่มีไม่มี ตาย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 อุ้ยฟิก
ตาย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 อุ้ยฟิกเว้ย
เฮ้ย ใครเปิดลำโพงสะท้อนไว้อีอ่ะ
ข้อมูล ข้อมูล
ไหวแล้วอ่ะ
ข้อมูลเกมข้อมูลเกมข้อมูลเกม
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
ได้มาตีคองช่วยผมหน่อย
ช่วยช่วยช่วยบุ๊กหน่อยเว้ยเนี่ยเขาจะตีคอง
ไม่ตีเหรอ น่าจะนะไม่มันน่าจะตี
ไปอยู่
ไม่ตีว่ะ
เด็ดที่ผ่านเลย
มันดักไหมนี่
ข้อมูลเกมนะเนี่ยไป test ยังไงก็ผ่าน
เอ้ยพี่บุ๊กบุ๊กเปิดเลยเปิดเลยใช่ผม
วัดดวงอ่ะสมัยผมอ่ะ
เออ
เหี้ยแทนที่กูจะ
ไม่มี
รอรอเลย
ได้แบ่งประสาทไปรับฟังอย่างอื่นที่มีสาระไอ้กูจะมาฟังซ้ำทำไมเนี่ย
ไอ้เฮียมันจะไม่สาระได้ไงสัตว์แสดงว่าคนคอคนแรกก็ไม่ไม่ไร้สาระเอา
เอ้ยฟินิกเจ็บ โอ้
เฮีย
ข้าวไอ้เหี้ย
พี่มิกว่าผมเหรอ
เอาไอ้เฮียกูพูดตามมา
ตีกรเปล่าตีกรทัน เบอร์เปล่าเบอร์ทันนะ
เบิร์ดเบิร์ดได้
ได้พี่
กูได้ยินแล้วกูเร่งเสียงทุกคนแล้วกูเบาเสียงพี่มิกไว้ด้วยซ้ำเนี่ยไอ้เหี้ย
นะมังกรอ่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเบิร์ดได้นะมังกรอ่ะ
มิกพี่มิกกันนะไม่ใช่ไม่เรียกมังกรพี่มิกพี่มิก
บอกบอกคอ
มิกพี่มิก
ไม่พี่ดัน
รถจอดให้อยู่เหรอ
เบิร์ดเบิร์ดช่วยกันเบิร์ดมาหน่อย
รถจอดให้อยู่เหรอหรืออะไรเมื่อกี้ มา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 ไปบนเนี่ยมา
มามามาบนได้บนได้เนี่ย
โอเค
บนอะไรวะ
โอเค
อย่าให้มันมาอย่าให้มันมาอย่าให้มันมา
กักไว้เจมอย่าให้มันมาเจม
ไอ้อ่านเกมดีจังวะพี่มิก
พี่เดฟเคลียร์กลางมาเลย
เฮ้ยฟอร์เรนครึ่งหลอดนะ
เฮ้ยตัวเดียวดิ
โอ้โหพี่มิกพี่
เฮ้ย
ตัวเดียวดิ
มิกอะไรอะไรอ่ะ
โอ้โห
ไม่รู้กด
นิ้วอ้วนนิ้วอ้วนนิ้วอ้วน
ลงมาแล้ว
โอ้โห
นิ้วอ้วนนิ้วอ้วน
ทีมเดียวกันจัดเลยอ่ะคนนึงกดแข่งคนนึงกด
โอ้ยตาย
ลุก เอ้ยเอาใครมาฝากผมนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกผมหายไปไหนนี่
เฮ้ยทีมกูมี spy เอ้ยสปายกี่คนเนี่ย
จะตายแล้วเว้ย
นี่พี่มิกเล่นอะไรของพี่วะ
เอ้ยอย่าอย่าอย่าเบมกันเว้ย
โอ้พี่เจอพี่กัสโอ้
เออมันฟิกกันนะ
ไปแล้วอดอยกูสมองไหลอีกคนนึง
เอ้ย เพื่อทีมได้ยิน
คอเกมเว้ย test ยังไงก็ผ่านเชื่อกูนี่กูสอนนะเว้ยบางคนอยากเป็นนักแข่งไม่รู้จะคออะไรอ่ะเล่นเงียบๆอย่างเงี้ยเขาเขาไม่ไม่ผ่านแน่นอน
มามามา พี่มิก
ต้องมา
ดวนเลยลุย
ใช้
เทสทีมผม
เลยลุยเลย
สมาธิเหี้ยทีเดียวเงียบๆพอ
ไหมพี่ พูดอยู่อะ
มิกมิกฟิกฟิกเข้าไปตายเลยพี่มีชุบฟิกเข้าไปตายเลย
เคถอย
มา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 
ดวนดวนดวนด
ถอยชุบได้ถอยชุบได้
รอ
วนดวนดวน
ถอยชุบได้
รอรอ
อยากได้ปะแหลกพี่มิกฟิกเข้าไปตายฟิกเข้าไปตายหน่อย
รอฉี่ตีรอฉี่ตี
เรากูนติเรากูนติเรากูนติ
หาคนฟิกเข้าไปตาย
เฮ้ยเมเจ็บ
บล็อกอุ้ยบล็อกสกิลด้วย
หลอด เฮ้ยสวยเฮ้ยล้าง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 
สวย
ล้างล้างล้างนะล้างแล้วนะล้างแล้วนะ
ที่บ้านอยู่
เออใครอยู่อะใครอยู่อะใครดี
อยู่ใคร
แล้วนะผมชุบไปแล้วนะผมชุบไปแล้วนะ
ใครอยู่
ไอ้ไม่มีชุบนะไอ้เจมไม่มีชุบ
ใครอยู่อะ
เฮ้ย
ใครอยู่อะใครอยู่อะ ไหวนะเว้ย
โอ้ตัวละทีไม่ตาย
โอ้ตัวละที
ไหวนะเว้ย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 
เตะเตะ คิดไกลวะ
แล้วไงต่ออะ
<laughs> ไม่มีอะไรละ
แล้วไงต่อ <laughs> หมดแล้วอ่ะ
แล้วคลิปมา
พูดเท่เหรอ
ตำแหน่ง offlane มันควรมันควรเงียบที่สุดแล้วคนคนดู
อ่ะบุ๊กอ่ะถ้าถ้าพูดเยอะขนาดนี้พี่
คือมันเป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ skill play อ่ะ
test ผ่านไหมอ่ะสมมติถ้าพี่ไป test อ่ะ
ผมไม่ดูอะว่าเล่นดีไม่ดีอะแต่แม่ทรงแม่งแบบอยากแข่งจัดแหละแม่งทรงมันอยากคอยอย่างเงี้ยเข้ามาเทส
เออเห็นปะ อันนี้เอาจริงๆทรงแบบ
ไม่เอาอะไปกูไม่เอาเอาพูดอะไรสาระไอ้เหี้ย
ไม่ ไม่ทรงแบบนี้เล่นดี
เฮ้ย บอดัมระวังบอดัมฟิกงานนะ
นิสัยดีแต่เล่นไม่ดี
<laughs> ที่ใส่ดีอย่างเดียว
<laughs> นี่ใส่ดิ
ช่วยคอหมด
ที่ใส่
เอาเวลาแข่งอาบุ
ไอพี่บุ๊กบุ๊ก
เฮ้ยพี่พี่พี่ตีไปเลยตีไปเลยตีไปเลย
อ่ะถาม ถามเลยโปรลีกมันต้องคอย้ำนะเว้ย
ไปมาแล้วตีไปตีไปตีไป
พี่หมีดูหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยพี่พี่เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้หน่อยเลี้ยงไว้หน่อย
เออเออตีเลยตีเลี้ยงไว้หน่อยเลี้ยงไว้หน่อย
เลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่เอ้ยพี่บุ๊กพี่พันธิพันธิพันธิ
มีพนิษเว้ยมีพนิษเว้ย
ฟินิกฟินิกฟินิก
เอ้ยกูได้เว้ยกู
ไม่มีพนิษนะเว้ยเอ้ย
ได้อยู่ได้ได้ได้
ได้เว้ย เอ้ยออกลางออกลางเข้า
เปิดกลางไว้เปิดกลาง
อย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับ
อย่าให้มันกลับได้ป่ะอย่าให้มันกลับได้ป่ะ
ไม่มีสองตีสองตี
ไอ้สองไอตีนะ
พี่มีเขาตามผมพี่มีเขาตามผมผมเท่สุดผมเท่สุด
เฮ้ย
ไอ้
เอ้ย
เขาตามผม
เท่เท่
ดูดูดู
เพนด้าย่ำ
เท่
ไปดู
เพนด้าย่ำ
อย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับมัน
อย่าอย่าให้มันกลับนะอย่า
คนตีแล้วนะ
โลมันโลมันโลมันโล
ให้มันกลับ
คนคนตีแล้วเฮ้ย
ไม่ฟิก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 
พอเลยไม่มีติเฮ้ตีไม่ฟิกฟิกละ
สวยสวยสวยพี่มีเขาตามผมผมคอจริงจังพี่เขาตามผม
เฮ้ย
เออพี่กูก็จริงจังเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะตั้งใจเนี่ย
เฮ้ยมาดิ
เคเคเคพี่
เอ้ยมีเกิดมีเคียวมีเกิดมีเคียวเว้ยไม่ตายไม่ตาย
ผมบอกบอกกับเอ้ยอะไรเนี่ยเอ้าฮะ
เตะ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 
เออสวยสวยสวยเนี่ยจบจบจบเนี่ยเห็นไหมกูมีส่วนรูป
สวย ไม่รู้อะถ้ามาเทสไงก็ผ่านอะ
เทียบยังไงก็ผ่านจริง
พอดี
ไอ้เหี้ยพูดเยอะ
เป็นผมผมเอา
ข้อมูลข้อมูลแน่น
<laughs>
อ๋อดี
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
แล้วแล้วเราก็มาดูสกอร์กันไอ้เหี้ยพูดแล้วเฮ้ย
โอ้
อ๋อ
โอเคออฟพูดเยอะไอ้เงี้ยซับไม่พูดเลยซับอะโดนโดนแน่นอนไอ้เจมอะไม่ผ่าน
เอาแค่ข้อมูลเนื้อเนื้อฟิกแล้วไม่มีฟิก
อ้าวกูก็พูด อ่ะฟิกแล้วไม่มีฟิก
มีอติ
มีติ
พี่ละพี่จะพูดตามคนอื่นทำไมวะ
กูคิดเองไอ้เหี้ยมันบังเอิญตรงกัน เนี่ยอะสกอร์กูสวยมาก
เหี้ย
damage เยอะสี่ศูนย์สี่เคเล่นดีผ่าน
เลยที่ตอน
เราเป็นนักแข่งรวย
ขึ้นบ้านล่างอ่ะกดฟิก